Happy feast day, happy feast day, happy feast day to you. Happy feast day, happy feast day, happy feast day to you.
เคารพ สวัสดีค่ะ วันนี้นับเป็นวันที่ดีวันหนึ่ง ในรั้วฟ้าขาวแห่งนี้ ด้วยเป็นวันที่ทุกภาคส่วน ของความเป็นปัญจทรัพย์ ได้มีโอกาสแสดงความกตัญญูกตเวทิตา ต่อผู้บริหารสูงสุดของโรงเรียน นั่นก็คือกิจกรรมฉลองศาสนนามของท่าน อธิการบาทหลวงอนุสรณ์พงษ์สวัสดิ์ โจเซฟอนุสรณ์พงษ์สวัสดิ์ ซึ่งจัดกิจกรรมโดยฝ่ายส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ร่วมด้วยฝ่ายอภิบาลและแพร่ธรรม โดยในวันนี้ ได้กราบเรียนเชิญซิสเตอร์พัตราคงสนิทซิสเตอร์ผู้อำนวยการ ซิสเตอร์จิตราวงศ์ชีดี และคณะผู้ช่วยทุกฝ่ายเข้าร่วมด้วย บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วกราบเรียนเชิญบาทหลวงอนุสรณ์พงษ์สวัสดิ์บนเวที ลำดับต่อไป ผู้แทนครูมาสเตอร์นิมิตผู้อวร จะกล่าวคำคำนับเรียนเชิญค่ะ
กับผมนายนิมิตภูวร ขออนุญาตเป็นตัวแทนกล่าวคำนำเนื่องใน โอกาสฉลองศาสนนาม บาทหลวงโจเซฟอนุสรณ์พงษ์สวัสดิ์ พระอธิการโรงเรียนปัญจทรัพย์ 19 มีนาคม 2567 วันนี้เป็นวันดีดิถีสวัสดิ์ เจิดจำรัสแจ่มฟ้ากายได้เห็น บุรุษหนึ่งอ่อนโยนใจเยือกเย็น เพราะท่านเป็นตัวแทนแห่งความดี ดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรม ไม่เพลียงพล้ำสง่างามสมศักดิ์ศรี ทุกถ้อยคำอ่อนโยนเอ่ยวจี ปฏิบัติดีคำสอนให้ผ่อนคลาย พัฒนาพื้นสนามให้งามเด่น เด็กเด็กเล่นกีฬาได้หลากหลาย ห้องสุขาสะอาดสุขใจกาย ร่มสบายสะอาดเอี่ยมทัดเทียมกัน 19 มีนาคมร่วมฉลอง โจเซฟอนุสรณ์มีสุขสันต์ ฉลองนักบุญโจเซฟสุขนิรันดร์ รับพระพรประเสริฐเลิศพันนานา ด้วยความรักเคารพอย่างสูง คณะผู้บริหารคณะครู นักเรียน เจ้าหน้าที่โรงเรียนปัญจทรัพย์ 19 มีนาคม 2567 คุณครูชวีวรรณจำปาทองผู้มอบหมายครับ
มี
Feast Day to you. Happy Feast Day to you. Happy Feast Day, Happy Feast Day, Happy Feast Day to you. Happy Feast Day to you. Happy Feast Day to you. Happy Feast Day, Happy Feast Day, Happy Feast Day to Father.
ลำดับต่อไปนะคะ ผู้แทนนะคะก็จะมอบของขวัญ แด่คุณพ่อธิการนะคะ ลำดับแรกนะคะซิสเตอร์พัตตาผลสนิท มอบกระเช้าดอกไม้นะคะ กราบเรียนเชิญค่ะ ซิสเตอร์จิตราวงศ์ชีดี มอบซองของขวัญนะคะ ผู้แทนนักเรียน ลำดับแรกเลยนะคะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะเด็กๆปรบมือด้วยนะคะ คนน่ารักของเราค่ะ ขอเสียงปรบมือหน่อยสิคะลูกโอ้โหค่ะ และผู้แทนนักเรียนนะคะ ปรบมือหน่อยค่ะ ผู้แทนพยาบาลและทีมงานนะคะ มากันทุกปีเลยนะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ พนักงานแม่บ้านนะคะ เชิญค่ะ เราถือเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะพนักงานแม่บ้านดีด้วย ค่ะ ปรบมือหน่อยค่ะลูกค่ะ ค่ะนักเรียนคะวันนี้ มี การแสดงหนึ่งชุดเพื่อเป็นการ มอบเป็นของขวัญให้กับคุณพ่อธิการนะคะต้องปรบมือดังๆค่ะ ต้อนรับการแสดงชุดมโนราบูชายัน แสดงโดยนางสาวนุจรินทร์ ภูลาภค่ะ เชิญชมได้เลยค่ะ วันเท่านั้นค่ะ โอกาสนี้กราบเรียนเชิญคุณพ่อธิการ กล่าวให้โอวาทนะคะ
ขอสวัสดี ซิสเตอร์จิตราซิสเตอร์พัทรา บรรดาคณะผู้บริหารคุณครูเจ้าหน้าที่ และนักเรียนที่รักทุกคน วันนี้ พ่อต้อง ขอบใจพวกเราทุกคนที่มาร่วมยินดีโอกาสฉลองศาสนนามนักบุญโจเซฟ กับพ่อในวันนี้ ขอบคุณในความปรารถนาดีของทุกคนด้วยนะครับวันนี้ มีการกล่าวเป็นกลอนที่งดงาม มีการรำมโนราบูชายัญ ของตัวแทนของเราคุณครูนุจรินนะครับ เวลาที่เห็น คุณครูมารำซึ่งเป็นสิ่งที่มีคุณค่านะครับ เป็นเหมือนกับวัฒนธรรมของ ชาติของเราเป็นการแสดงออกถึงสิ่งที่อยู่ในใจของเรา ในการ ให้เกียรติให้ความเคารพ พ่อก็คิดในใจว่านี่คือการสรรเสริญพระเป็นเจ้า เป็นการเทิดเกียรติท่านนักบุญยอแซฟ เป็นการ แสดงความชื่นชมยินดีกับพ่อเองและกับทุกคนด้วยที่มี นามท่านนักบุญยอแซฟและชื่นชมยินดีกับพวกเราที่ อย่างน้อยก็มีพ่อซึ่งเป็นตัวตนอยู่ตรงนี้ร่วมชีวิตกับพวกเรา ขอบคุณ พยาบาลนะครับคณะพยาบาลเจ้าหน้าที่ ทุกคนนะครับทั้งเจ้าหน้าที่ ของจอห์นสันด้วยนะครับรปภ.จะมีผู้ปกครองด้วยนะครับนักเรียนทุกคน ที่ร่วมยินดี และขอบคุณพระเจ้า เพื่อเกียรตินักบุญยอแซฟในวันนี้ มีเรื่องราวมากมายที่อยู่ ในใจของพ่อตั้งแต่ที่มา ที่ โรงเรียนของเรานะครับเมื่อ 4-5 ปีที่ผ่านมานะครับ 11 พฤษภาคม ที่เดินทางมาที่นี่และมาถึงวันนี้นะครับ 19 มีนาคม 2567 นะครับเป็นช่วงเวลาอันยาวนานแต่รู้สึกว่ามันเร็วเหลือเกิน ก็มีเรื่องราวมากมายที่ได้ทำหน้าที่ และก็ฝึกฝนตนเอง ongoing formation อบรมต่อเนื่องในชีวิตของการเป็นพระสงฆ์นักบวช ที่จะก้าวหน้าเติบโตในการรับใช้พระรับใช้กันและกันและเป็นต้นในช่วงเวลานี้ที่มาเพื่อรับใช้ ทั้งพวกเรานะทั้งผู้บริหารครูซิสเตอร์เจ้าหน้าที่ นักเรียนทุกคนด้วยนะเท่าที่พ่อจะทำได้ด้วยพระพรของพระเจ้า การฉลองศาสนนามเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับคริสตชน และเป็นต้นเราพระสงฆ์นักบวช มันยิ่งใหญ่มากกว่าวันฉลองวันเกิด เราก็เชื่อว่าเราเกิดมาแล้วก็มีบาป แต่เมื่อเราล้างบาป เราก็เป็นเหมือนกับลูกพระอีกครั้งหนึ่ง และเราได้รับพระพรจากพระเจ้าบาปกำเนิดบาปทั้งหลายที่มีก็หมดไป วันหนึ่งที่พ่อเดินมาอยู่ตรง เนี่ยแถวเนี้ยนะครับตรงนี้เองนะครับแล้วก็น้องๆอนุบาลคนหนึ่ง เขาก็มาหาพ่อเนาะก็มากอดมาคุย และเขาก็ชี้ไปที่แม่พระ บอกว่าแอปเปิลแอปเปิล นะเด็กอนุบาลมีแอปเปิลอยู่ที่แม่พระเขาก็เดินไปดู ปรากฏว่ามีแอปเปิลลูกหนึ่งอยู่ในปากของงู ที่แม่พระเหยียบหลังงูนะ เวลาที่เราไปไหว้แม่พระเราไม่ได้ไปไหว้งูนะ แล้วเราไปแตะ ที่เท้าแม่พระหรือไปจูบเราไม่จูบที่หัวงูเนาะเพราะงูเป็นเครื่องหมายของปีศาจ และแอปเปิล หรือผลไม้นั้นน่ะก็เป็นเครื่องหมายว่าครั้งหนึ่ง งูหรือปีศาจนั้นได้ล่อลวงพ่อแม่เดิมของเราคืออาดัมและอีฟ หรืออาดัมและเอวา งั้นเรามีความเชื่อว่าก่อนหน้านี้ในไบเบิลบอกว่า อาดัมและอีฟนั้นอยู่ในสวนเอเดนอยู่ในสวรรค์ กับพระเจ้ามีความสุขมากเลยแล้ววันหนึ่งปีศาจที่มาในคราบของงูนั่นน่ะมาล่อลวงเอวาอีฟเนี่ยกับอาดัมให้กินผลไม้กลางสวน นะแล้วก็ทั้งสองก็กินผลไม้กลางสวนซึ่งผลไม้กลางสวนทุกต้น ที่จริงทุกต้นกินได้หมดแต่กลางสวนห้ามกิน แต่ งูเนี่ยล่อลวงพ่อแม่เดิมของเรา ก็ทำให้กินผลไม้กลางสวน ผลไม้ไม่ได้มีความหมายมากมายเพียงแต่ว่าการที่กินผลไม้กลางสวนที่พระเป็นเจ้าห้าม คือการขัดคำสั่งพระเป็นเจ้าไม่เชื่อฟังพระองค์ก็เป็นบาป ก็เลยกลายเป็นบาปที่ติดตัวลูกหลานมนุษย์ที่เกิดมา ว่ามีบาปกำเนิดเนาะ งั้นเวลาที่เราเกิดมาก็ยังมีบาปอยู่พ่อเองเกิดวันที่5ธันวาปี2510วันที่7 2วัน หลังจากนั้น2วันแม่ก็อุ้มไปที่วัดไปล้างบาป เพื่อจะได้ล้างบาปความผิดที่ พ่อแม่เดิมได้ทำไว้ที่กินผลไม้กลางสวนเนี่ยนะครับแล้วก็เลยพอล้างบาปปุ๊บเราก็จะมีชื่อนักบุญ แล้ว ของพ่อคือนักบุญโจเซฟหรือยอแซฟ ซึ่งเป็นพระสดาเป็น สามีที่ถือพรหมจรรย์ ซึ่งมีแม่พระเป็นภรรยาแล้วก็ถือพรหมจรรย์ด้วย แล้วก็เป็นบิดาเลี้ยงของพระเยซูเจ้างั้น มันก็เลยเป็นเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับพวกเราซึ่งเป็นคริสตชนและเป็นนักบวชและฉลองใหญ่กันว่าเราได้กลับมาเป็นลูกพระอีกครั้งหนึ่ง และมีชีวิตใหม่ ที่ จะทำความดีที่จะรับใช้พระเจ้ารับใช้กันและกัน ก็มี เรื่องราวมากมายของนักบุญยอแซฟเนาะเพราะอยากจะ แบ่งปันแค่เรื่องเดียวก็คือความชอบธรรม ชอบธรรมคือการที่เขาเป็นนักบุญยอแซฟเป็นคนดีทำสิ่งที่ดีทำสิ่งที่เป็น ความยุติธรรม กับกันและกันนะแม้อีกคนหนึ่งเหมือนทำตัวไม่ดี เข้าใจผิดว่าแม่พระคงจะตั้งครรภ์กับคนอื่นละ คงจะ ไม่สามารถแต่งงานกับ นักบุญยอแซฟได้แล้วที่จริงแล้วถ้าทำผิดจริงๆถือว่าเป็นการทำผิดบทบัญญัติร้ายแรง ถ้ามีใครรู้แม่พระจะต้องโดนถูกหินทุ่มนะ ตายเลยนะแต่ นักบุญยอแซฟก็ เป็นผู้ชายธรรมดาแต่ว่ามีความชอบธรรมไง แน่นอนอาจจะเจ็บใจนะ ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะต้องไปทำร้ายนะอีกคนหนึ่ง แต่นักบุญยอแซฟเงียบ แล้วก็จะถอนมั่นแบบเงียบๆเพื่อไม่ให้ แม่พระนั้นเกิดอันตรายนั่นเป็นความชอบธรรม นั้นความดีแน่นอนคือการทำดีคนอื่นให้มีคนอื่นมีความสุขพ้นทุกข์ แต่ความดีอย่างหนึ่งคือเมื่อเรามีโอกาสที่จะ ทำร้ายคนอื่นที่เราจะทำด้วยความ ไม่มีใครว่าแต่เราไม่ทำนั่นถือเป็นความชอบธรรม ที่สำคัญ นะครับ มีเด็กคนหนึ่งขี่จักรยานไปชนกับรถเก๋ง แล้วก็คนที่ออกมาจากรถเก๋งนั้นก็เห็นรถตัวเอง ถูกชน นะแต่เขาก็เห็นเด็กเขาก็สงสารเด็กเนาะแล้วถามอ้าวทำไมหนูมาชนรถอาล่ะ เด็กบอกว่าพอดีเบรกหนูไม่ดี ก็เลยเบรกไม่ทันเลยชน คนนั้น อาคนนั้นผู้ชายคนนั้นไม่รู้จักเด็กเลยรถก็พัง แต่ว่าคนนั้นเขาบอกไม่เป็นไรหนูเป็นไรเปล่า นะหลังจากนั้นไม่นาน ผู้ชายคนนั้นซื้อจักรยานคันใหม่ให้กับเด็กคนนั้น เพราะว่าถ้าต่อไปเด็กยังขี่จักรยานคันนี้อยู่ อาจจะเป็นอันตรายมากกว่านี้อาจจะ ไม่สามารถเอาชีวิตรอดได้ นั่นเป็นความชอบธรรมที่อีกคนหนึ่งแม้ทำผิดกับตัวเองแต่ เราเองก็ยังคิดดีกับคนอื่นช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะครับเพราะก็อยากฝากข้อคิดนี้สำหรับพวกเรานะ เราสามารถเลียนแบบนักบุญยอแซฟได้หลายเรื่องเป็นต้นในเรื่องของความชอบธรรมคิดดีทำดีกับคนอื่นและมีโอกาสที่เรา จะสามารถโต้ตอบคนอื่นได้เราไม่ทำแต่เราทำความดีตอบแทนคนอื่นอีกเป็น2เท่านะครับก็ขอพระเจ้าขอแม่พระ ขอพระบุญยอซับอวยพรพวกเรามีเรื่องราวมากมายนักเรียน พ่อต้องขอต้อนรับพวกเราทุกคนด้วยเป็นต้นนักเรียนใหม่ที่ไม่เคยอยู่ใน โรงเรียนคาทอลิกหรือว่าไม่เคยอยู่ใน เรียนในปัญจทรัพย์นะครับขอต้อนรับพวกเราทุกคนก็มีโอกาสที่จะเจอกันนะครับตลอดทั้งปีในปีนี้มีเรื่องราวมากมายที่พ่อกำลังจะทำอยู่ ในบทกลอนได้พูดถึง เรื่องการทำพื้นสนามซึ่งนักเรียนชอบไหมพื้นสนามแบบนี้ชอบไหม ชอบใช่ไหมครับเนี่ยวันศุกร์เนี่ยก็จะเริ่มทำสนามต่อไปด้านหลังเนี่ยพอเห็นนักเรียนหลายคนตอนเย็นๆหรือตอนกลางวัน ชอบไปเล่นตีแบดกันแล้วก็วิ่งไล่กันนะพื้นมันไม่ เรียบ บางคนอาจจะล้มนู่นนี่ และอาจจะถลอกมีบาดแผล นะครับก็จะทำพื้นแบบนี้อีกต่อไปด้านหน้าบ้านพ่อเนาะก็จะเป็นสีเขียวนั้นช่วงนี้ก็จะมีการทำสนามนักเรียนก็เล่นห่างๆจากสถานที่ที่กำลังทำสนามด้วยปีหน้านักเรียนจะได้มีสนามสามารถเล่นแล้วก็มีความสุขด้วยนะครับก็ขอนักบุญยอซัฟอวยพรพวกเราทุกคนขอพระเจ้าขอแม่พระอวยพรพวกเราทุกคนให้มีความสุขให้มีความสุขกับการเรียน ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับมีความสุขการทำหน้าที่ของเราอยู่กับครอบครัวอยู่กับพ่อแม่ของเราในช่วงปิดเทอมนี้ขอให้มีสุขภาพดีมีความเจริญก้าวหน้าและพบแต่สิ่งที่ดีตลอดไปด้วยขอพระเจ้าอวยพรพวกเราทุกคนสวัสดีครับ
นักเรียนเคารพ ขอบคุณค่ะกราบขอบพระคุณคุณพ่อที่การนะคะโอกาสนี้
Happy feast day, happy feast day, happy feast day to you. Happy feast day, happy feast day, happy feast day to you.